อันใหญ่มาก อันนี้เป็นชาที่แบบ
คืนนี้ไม่ได้นอน
คืนนี้ไม่ได้นอน เออจริง ๆคืนนี้ไม่ได้นอน
เพราะว่าตาแข็งเนี่ยไข่หมึกเต็มท้องเลยอะ
แน่นๆเลยอะแน่นๆหมึกเลยอะไข่ปูกินกับข้าวผัดปูอะ
หอมหอมมาก
อืม <laughs> เหมือนลิงตีฉิงเลย
อร่อย ใครเป็นปะ เวลาเจอของอร่อยแล้วกินของอร่อยมันชอบทำเงี้ย จริงมันมีคนหนึ่งเนี่ย
เขาเพิ่งเห็นกับตัวเนี่ยแหละ อัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกคนวันนี้ผมกับลีนาเราพาทุกคนมาที่ร้านอาหารซีฟู้ดเปิดใหม่ ร้านนี้นะครับเขาจะอยู่ที่ลาดอุทิศ สี่สิบสี่ทับสองนะครับทุกคนหน้าร้านเขาจะเป็นแบบนี้ ร้านรายาซีฟู้ดแอนด์จิ้มจุ่มนะครับ ที่ร้านนะครับทุกคนคือมีที่จอดรถใหญ่มาก ขับรถมาเลี้ยวซ้ายปึ๊บคือสามารถจอดรถได้เลย แล้วก็เข้าไปนั่งกินในร้านได้เลยครับ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินอาหารกันเลยดีกว่าไป ที่ร้านอาหารเขาจะมีอยู่สองโซนนะนี่ฝั่งด้านนู้นน่ะจะเป็นโซนห้องแอร์จะเป็นโซนของ
โซนในห้องแอร์
indoor แล้วก็พวกตรงนี้จะเป็นโซนของ outdoor นะครับโซน outdoor ด้านในนะครับฝั่งขวาของผมเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวที่เป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ใครที่มีเด็กๆมาด้วยก็คือพาน้องๆหนูๆมาเล่นตรงนี้ได้นะของเล่นคือจัดเต็มเลย สวรรค์ของเด็กๆเลยมะกับป๋าก็มานั่งจูจีกัน แล้วก็ปล่อยให้ลูกเขาเล่นกับลูกชาวบ้านไปนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็นวิวแบบ
ยุค คลาสสิกคลาสสิกเออเป็นสิ
วินเทจวินเทจคลาสสิกหน่อย โบราณหน่อยอะไรอย่างนี้ มีวิทยุมีกล้องมีเพลง มีโทรศัพท์ปุ๊บนี่ฮัลโหลสวัสดีครับ Lamborghini สามคันออกต่อกันให้เป็นรถไฟเลยครับ ง่ายได้เห็นป่ะเฮ้ยมีหนังสือการ์ตูนเฮ้ยเรื่องนี้เขาเคยอ่าน เฮ้ย
ไหน
นี่นี่นี่เรื่องนี้เขาเคยอ่านเนี่ยคนเดียวในดวงใจ อ๋อเขาเคยอ่านเรื่องนี้เคยไปเช่าอยู่สิบห้าบาท
โอ้ย
อันนี้จะเป็นซุ้มขายบัวลอยกับขายโรตีนะครับ สุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นบาร์ที่เป็นตัวของชานะครับ พวกเครื่องดื่ม
มีให้นั่งหลายที่นะมีนั่งอย่างนี้ได้
เก้าอี้เยอะมากอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อสรรหาสรรหา
ตัว
อุ้ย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 
ตัวเตี้ยขึ้นยากหน่อย แล้วก็มีนั่งพื้นได้ด้วย
ถ่ายแบบไหนลองแบบถ่ายมุมสวยๆแบบนิกาแล้วเที่ยวได้ดิ เซลแนวสวยแนวกว่าแนวว่าเราบดงกระเลงบล
แต่ข้างหลังอ่ะเราอ้วน <laughs> ข้างหน้าไอ้ข้างหลังนี่ของเขานี่เขาผอมไง
เดี๋ยวเราก็ผอม
แล้วก็
<laughs> ขอเวลาอีกไม่นานสักประมาณปีครึ่ง
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นห้องด้านในนะครับผมทุกคนห้องด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นห้องแอร์นะพวกเมนูอาหารที่นี่ก็คือเขาจะเน้นเป็นพวกเมนูที่เป็นอาหารซีฟู้ดนะนี่พวกราคาปริมาณอะไรก็คือถือว่าใช้ได้เลยนะร้อยกว่าบาทมีเมนูเนี้ยอย่างยำยกร้านอ่ะทุกคนดูน่าจะใหญ่มากแบบใส่ถาดมาใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลยหกร้อยเก้าสิบเก้าชุดจานอ่ะเขาจะซีลมาให้แบบนี้เลย นี่สะอาดสะอ้านมากกี่ปีจะหมดครับ อันใหญ่มากอันนี้เป็นชาที่แบบ
คืนนี้ไม่ได้นอน
คืนนี้ไม่ได้นอนเออจริงๆคืนนี้ไม่ได้นอนแล้วก็ของแต่ละอย่างที่เราเลือกมาวันนี้นะครับเราจะเน้นเป็นพวกออกทะเลนะแต่ว่าที่ร้านไม่ได้มีแต่ทะเลนะครับอย่างที่เราเปิดให้ดูคือมีของเยอะมากอันนี้ที่ผมสั่งมานะอันนี้จะเป็นตัวเมนูหมึกนึ่งมะนาวนะครับส่วนเมนูนี้จะเป็นเมนูกุ้งแชบ๊วยผัดไหลบัวนะครับอันนี้เป็นเมนูหมี่ผัดกระเฉดเส้นหมี่กุ้ง
เพราะว่าตาแข็ง อันนี้ปูดอง
อ่ะ
ปูทะเลดองปูดำดอง
อันนี้ข้าวผัดปูแล้วก็อันนี้จานใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะเป็นเมนูยำยกร้านนะคือจะมีทุกอย่างเลยในนี้
มีกุ้งสดกุ้งสุกกุ้งเอ้ยกุ้งสดกุ้งสุกปูม้า อ่าไก่ยอไส้กรอกเออไก่ไก่ทอดก็มี
คือมีทุกอย่างเอาประมาณนี้ดีกว่ามีทุกอย่าง เออมีทุกอย่างตัวจะกินอันไหนก่อน
ข้าวผัดนี่แหละเพราะมันอยู่ใกล้
<laughs> ขอข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่
ตัวข้าวผัดนะครับจะเป็นตัวข้าวผัดปูนะทุกคนคือมันจะมีเนื้อปูแบบแน่นมากที่เขาเอามาให้อ่ะตักไปทุกอนูคือมีแต่เนื้อปูอ่ะด้านในอ่ะ
อืม ใช่
มันไม่ได้เป็นแบบปูก้อนนะอันเนี้ยที่เราสั่งมาจะเป็นเหมือนแบบปูเนื้อปูเนื้อ
อืมอร่อย
มีกลิ่นกระทะปะ
อืม
เขาบอกเพิ่งซื้อกระทะมาใหม่ๆเลย
<laughs> ไง
<laughs> หยอกหยอกส่วนของผมนะครับต้องเมนูนี้เลย เป็นเมนูผัดกระเฉดผมอ่ะเป็นคนที่แบบโคตรชอบกินผัดกระเฉดเลยแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่หนองจอกอ่ะไม่ค่อยมีร้านไหนเลยนะที่แบบขายเป็นเมนูที่มีผักกระเฉดเพิ่งมาเจอร้านเนี้ยแหละ
แล้วข้าวผัดอร่อยมากแบบเข้มข้นมากอ่ะน้ำผัดอ่ะ กุ้งตัวใหญ่ด้วย
น้ำข้าวผัดเหรอ
อืมน้ำผัดเนี่ยแหละดูเลย อร่อย
ดูกุ้งเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
กุ้งแชบ๊วยผัดไหลบัวนะครับอันเนี้ยจานอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะกุ้งตัวที่ใช้อาจจะเป็นไซส์อ่ายี่สิบตัวโล
อืมข้าวผัดอร่อยดี
อืม
อืมกินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะโอ้โหบอกเลยฟินมาก
ไซส์กุ้งประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้เมนูปูดองอันนี้ลีนาบอกว่าอยากจะราดข้าวนะ
ดูดิไข่แน่นๆเลยอ่ะ
ไข่แน่นๆเลยอะ
เนี่ยดูนะ
ตอนเราถ่ายคลิปสั้นน่ะกินไปแล้วกระดองหนึ่งอันนี้กระดองที่สองลีนาขอแบบราดข้าว
ใช่ ชอบมากอืมกินกับข้าวผัดปู
อืม
อย่างสดดู
ไข่ปูกินกับข้าวผัดปูอ่ะ
โหหอมมาก
อืม <laughs> เหมือนลิงตีชิงเลย
อร่อย <laughs> ใครเป็นปะ เวลาเจอของอร่อยแล้วกินของอร่อยมันชอบทำเงี้ย จริงมันมีคนหนึ่งเนี่ย
เขาเพิ่งเห็นกับตัวเนี่ยแหละ
เขาเห็นคนใน ติ๊กต็อก ก็มีทำแบบอืมอร่อย
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับตอนวิดีโอสั้นน่ะผมกินหัวไปเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงกันที่ตัวของตัวหมึกตัวหมึก
เนี่ยไข่หมึกเต็มท้องเลยอะ
แน่นๆเลยอะแน่นๆหมึกเลยอะ
จะบอกว่าอาหารทั้งหมดเนี่ยคือเรากินกันสองคนนะเราก็เลยไม่ไม่มีช้อนกลางใช้มือได้
แต่สำหรับคนอื่นนะครับแนะนำว่าต้องใช้ช้อนกลางด้วยนะ
ใช่อย่างเนี้ยคือมาเซตแบบครอบครัวอิ่ม กันห้าหกคนเลยอะ
อืม
อืม
หมึกแบบไม่ค่อยเหนียวเลย คือปลาหมึกอ่ะถ้าหากว่าเขาไม่ทำมาดีก็แปลว่าฟันผมแข็งแรงอ่ะคือมันไม่ค่อยเหนียวเลยตามความรู้สึกอ่ะ ตำยกร้านนะครับคลิปสั้นนะผมเป็นคนกินก่อนแต่อันนี้คลิปยาวเราจะให้ลีนาเป็นคนกินนะ
โคตรหนัก
หนักมากหนักจริงๆผมอ่ะยกแบบยกแทบไม่ขึ้นอ่ะแล้วดูคิดดูสภาพลีนาจะเป็นแบบไหนอ่ะ
มีหอยนางรมที่มันอยู่ในในเปลือกมันแล้วก็หอยนางรมที่เขาแกะให้พร้อมกินกุ้งสดกุ้งสุกก็มีไส้กรอกไก่ยอปลาหมึกเนี่ยดูดู
นี่เขาบอกว่ามีทุกอย่างที่ในร้านมี
หมึก ใช่ทะเลทุกอย่างอ่ะยกมาทั้งทะเลแล้วไข่ไข่เนี่ยเขาเดาว่ามันน่าจะใช่ไข่อะไรนะแมงดาปะ ไม่น่าอืม
อาจจะใช่
แล้วก็หอยหอยหอยอะไรนะ หอยอะไรนั่นเนี่ยหอยแมงภู่
ไหนหอยแครงเออหอยแมงภู่หอยแครง
หอยแมงภู่ หอยแครงก็มีก่อนกินนี่น้ำน้ำยำ
จิ้มน้ำยำ
น้ำยำฉ่ำ
เออต้องจิ้มน้ำยำฉ่ำๆอืม
ๆอืม
น่าอร่อยมาก
อืม
เนื้อปูมันแบบหนึบมากอ่ะ
ใช่มันหวานไง
ใช่
มันเขาไปทำเขาทำจากปูสดอ่ะปูแบบสดๆเลย อืม เนี่ยดู
กุ้งสดกุ้งสดอันนี้กุ้งสด
ฉ่ำๆก่อน
ลีนาอยู่กับผมมาลีนาได้ภาษีนะเพราะว่าผมอ่ะไม่กินกุ้งสดแต่ลีนากิน
อืมอืมยังกรอบอ่ะ
เมนูสุดท้ายนะครับเป็นตัวชูชีกุ้งนะตอนคลิปสั้นลีนาเป็นคนกินคลิปยาวผมจะกินก่อนนะครับนี่ซูชิกุ้งชิมน้ำแกงก่อนเลย
น้ำแกงอร่อย
ว้าว
คือคือต้องกินกับข้าวอ่ะเอาง่ายๆคือแบบอร่อย
อร่อย อืม เข้มข้นมากอ่ะ
แล้วกุ้งเขาทอดมากรอบด้วย
อันนี้ลีนากินตัวไปผมขอกินหัวเลยแล้วกันนะ อืม
นะกรอบนะ
อืม
คือเขาเอาลงไปทอดทั้งตัวแหละ
อืม อร่อยมากอ่ะอันนี้คือไซส์ที่นี้เขาถามแล้วว่าของคนกินไหวไหมนะแต่อันนี้แก้วที่คนธรรมดาปกติกิน
<laughs>
ดูขนาดอ่ะขนาดโคตรต่างกันเลยแต่ว่าเวลาใครมากันหลายคนอ่ะ ขอเป็นแบบนี้ได้นะอันนี้เขาจะให้แบบนี้มา เฮ้ยเหมือนเหมือนน้ำตักขายที่โรงเรียนเลย <laughs> มีใครเคยดูคลิปอินเดียปะ เออแบบเดี๋ยวใส่น้ำแข็งแล้วก็ตักขายอ่ะ <laughs> อืม โล่งคอสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างไรแล้วอย่าลืมมาลองทานกันด้วยนะที่ร้านราชาซีฟู้ดแอนด์จิ้มจุ่มนะครับ
อ๋อแล้วก็มีโปรนี่
อ๋อใช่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 ลืมลืมลืมคลิปนี้ผมอาจจะลงสักประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก แต่ว่ายังอยู่ในโปรตัวนี้อ้าวกลับด้าน <laughs> ยังอยู่ในโปรตัวนี้อยู่นะครับ หนึ่งพัน บาทอันเนี้ยโปรเนี้ยจะมีถึงสิ้นเดือนสิงหาก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
สิงหาคม สองห้าหกเจ็ดเท่านั้น
ดูเซ็ตเซ็ตนี้คือ หนึ่งพัน บาท
แบบเรียกมากินทั้งบ้านนะก็คือก็อิ่มเนี่ยดูดิปลากระพงตัวใหญ่ๆต้มจะต้มยำใช่ไหมเป็นหม้อไฟแล้วก็ข้าวพงข้าวผัดดูเลย
ใช่
เดี๋ยวยังไงขึ้นรูปรายละเอียดให้
ที่จริงผมว่าจะสั่งมาแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูที่เป็นกับข้าวด้วยเออแต่ว่าเราเกรงใจนี่เขา
ไม่
มันเยอะมากพันหนึ่งอ่ะคือเยอะมาก
มันเออใช่ คุ้มอ่ะ
แล้วก่อนกลับนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยห่อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นี่เขาบอกให้ลองตัวบัวลอย นี่เขาภูมิใจนำเสนอมากเลยบัวลอย
ดูดิไข่เยิ้มเยอะมาก
ไข่เยอะมากโอ้ลีนาชอบกินก่อนนะดูดิ
ดูดิที่แรกว่าจะไม่กินนะ
มันหอมมากเลยนะทุกคน
เมื่อกี้อะเขาบอกว่าอะไรนะอิ่มแล้วไม่กินหรอกของหวาน
เออใช่ ผมก็เลยบอกลีนาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินเองก็ได้ เพราะวันนี้เขานำเสนอมาแล้วไง
แต่พอมันมาแล้วมันกลิ่นหอมกะทิอ่ะแบบมาร้อนๆอ่ะดูดิ
สุดท้าย สุดท้ายเธอก็เอาไปกิน แล้วเดี๋ยวคืนนี้ลีนาก็จะบ่นสำนึกผิด
อืม อืมมันแบบมันมันมันนัว
เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะได้ยินเสียงคนสำนึกผิดนะครับ ที่แบบ
มันขอแบบ
วันนี้วันนี้กินเยอะ
พรุ่งนี้ใหม่พรุ่งนี้เริ่มใหม่แบบพรุ่งนี้เริ่มแบบศูนย์เลยแบบ
เริ่มลดความอ้วนใหม่ <laughs> เดือนเนี่ยเราแบบเริ่มใหม่มาแปดครั้งแล้วนะตัว
อืม
<laughs> แล้วอีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นตัวโรตีนะครับผมทุกคน โรตีอันนี้ก็จะเป็นโรตีที่ราดนมนะ
ราดนม
เป็นแบบธรรมดาเลยราดนมใส่น้ำตาล อันนี้เราจะเลือกที่จะเป็นตัวแป้งนุ่มนะครับ
อืมใช่ เขาชอบอย่างเงี้ย
ชอบแบบไหน แบบนุ่มๆ
แบบนุ่ม อืม แล้วกรอบๆก็อีก texture หนึ่งแต่ว่า
เขาอาจจะชอบแบบกรอบ
เขาชอบแบบนุ่มๆมันหนึบหนับเด็ก
แล้วของหวานที่ร้านก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ แต่ว่ามีอีกแต่ที่เหลือเอาไว้ทุกคนมาดูเองแล้วกัน